สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Warrior ทำธุรกิจแบบนักรบ วิดีโอนี้นะครับจะสาธิตการติดตั้งเว็บไซต์ WordPress นะครับให้ท่านสามารถมีเว็บไซต์เป็นของตัวเองนะครับสามารถจัดการได้นะครับเพิ่มข้อมูลรวมกระทั่งการทำ e-commerce ออนไลน์นะครับมีระบบ Shopping Cart อะไรก็สามารถต่อยอดในอนาคตได้เช่นกันนะครับวิธีการใช้งานหรือการติดตั้งนั้นไม่ยากเลยนะครับเริ่มต้นนะครับหลังจากที่ท่านนะครับจดโดเมนแล้วก็มี hosting เรียบร้อยแล้วนะครับ hosting เนี่ยผู้ให้บริการ hosting จะให้ชุดข้อมูลมาชุดหนึ่งนะครับผ่านทางอีเมลของท่านเป็น user และ password ในการล็อกอินเข้าระบบ Direct Admin นั่นเองนะครับยกตัวอย่างของผมนะครับผมก็จะมี user password ในการล็อกอิน Direct Admin ของผมนะครับหลังจากที่เราใส่ user password ไปเรียบร้อยแล้วนะครับกด enter เราก็เข้าสู่หน้าจอนะครับของการจัดการของ Direct Admin ตัวนี้นะครับโดย Direct Admin นี้นะครับของบาง Hosting นะครับจะมีระบบ Support ในการ install นะครับ WordPress ไว้ให้นะครับซึ่งช่วยทำให้เรามีเว็บไซต์นะครับที่ดีมากแล้วก็สร้างข้อมูลได้อย่างเป็นมิตรกับ SEO ด้วยนะครับไต่อันดับ Google ได้อย่างง่ายดายมากยิ่งขึ้นเลยนะครับวิธีการใช้งานนะครับตัวนี้เป็น Direct Admin ของ Host Atom นะครับซึ่งเมนูในการติดตั้ง WordPress จะอยู่ตรงนี้นะครับ Software Auto Installer นะครับผมคลิกหนึ่งครั้งนะครับเพื่อเข้าสู่หน้าติดตั้งโปรแกรมนะครับไปที่ WordPress นะครับแล้วคลิก Install ครับคราวนี้เรามาก็ตั้งค่านะครับของ WordPress ที่เราจะติดตั้งในเว็บไซต์นะครับเริ่มแรกนะครับเลือกของ Choose Protocol นะครับในนี้จะมีให้เลือกทั้งหมด สี่ แบบนะครับคือไม่มี W มี W แล้วก็เป็นแบบมี S เติม S แล้วก็มี W นะครับผมตอนแรกเนี่ยเราจะเลือกได้แค่ สอง แบบนะครับ ถ้าเราไม่ได้จดบริการเพิ่มเกี่ยวเรื่องของ เอส เอส แอล Security ต่างๆ เกี่ยวกับตัวที่ สาม ตัวที่ สี่ เราก็จะเลือกไม่ได้นะครับ ในที่นี้ผมขอเลือกตัวแรกกันละกัน เพราะผมชอบแบบไม่มี W นะครับ เลือกโดเมนที่ทำการจะติดตั้งนะครับของท่านนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับค่า default ของ WordPress เนี่ยมันจะติดตั้งในโฟลเดอร์ที่ชื่อว่า ดับเบิลยู พี แต่ถ้าท่านนะครับมีโดเมนหน้าแรกเนี่ยเป็นโดเมนหลักของเว็บไซต์ของท่านนะครับ ท่านก็สามารถที่จะเอาโฟลเดอร์ตัวนี้ออกไปได้นะครับ เพื่อให้ติดตั้งระดับ root ระดับหน้าแรกของเว็บไซต์ของท่านเองนะครับ ตรงส่วนของ Database Setting นะครับ ค่า default ของมันคือ ดับเบิลยู พี underscore นะครับ เป็นส่วนของ Database นะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่เนี่ยไม่จำเป็นต้องแก้ไขนะครับ แต่สำหรับคนที่เก่งทางด้าน Database แล้วก็อาจจะเล่นตรงนี้ได้นะครับผม ถัดมานะครับตรง Site Setting เป็นส่วนที่ในการตั้งชื่อนะครับเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ Site Name ชื่อของเว็บไซต์ของเรานะครับ แล้วก็เรื่องของ Site Description นะครับ ก็คือคำอธิบายเกี่ยวกับเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับเป็นเรื่องของ Enable Multi-Site นะครับ การรองรับนะครับรองรับการใช้ธีมเดียวกันกับหลายเว็บไซต์ครับผม ในส่วนของ Site Setting นะครับ เป็นส่วนในการตั้งชื่อให้กับเว็บไซต์ของเรานั่นเองนะครับ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของ Site Name นะครับ ชื่อของเว็บไซต์ของเรา แล้วก็ Site Description นะครับ ก็คือคำอธิบายเว็บไซต์ของเรา นะครับ ในส่วนถัดมาเนี่ยเป็นส่วนของที่เรียกว่า Enable Multi-Site นะครับสำหรับในการใช้ธีมเดียวในการสำหรับหลายโดเมนนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ผมจะขอข้ามไปนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้าง advanced ขึ้นอีกหนึ่งระดับนะครับสำหรับมือใหม่สามารถข้ามไปได้นะครับ ในส่วนของ Admin Account นะครับ เป็นการตั้งชื่อให้กับ Admin เวลาล็อกอินเข้าไปใช้ระบบหลังบ้านของเว็บไซต์นั่นเองนะครับ จะมีทั้งในส่วนของ username แล้วก็ password นะครับ สามารถเปลี่ยนแปลงตรงนี้ได้นะครับผมขอคงค่าเดิมไว้ ส่วนที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งนะครับ ก็คือส่วนของอีเมล ตรงนี้เราจะใช้ในการกู้นะครับ password ของ Admin ได้นะครับ ผมสำคัญมากตรงนี้ ถัดมานะครับคือการเลือกภาษาภาษานะครับ ถ้าเราทำเว็บรองรับภาษาไทยเราควรเลือกนะครับ language เป็นภาษาไทยจะทำให้ระบบหลังบ้านและหน้าบ้านของธีม WordPress เป็นภาษาไทยด้วยนะครับ จะดีมากเลยนะครับผมอย่างนี้ ปึ้งนะครับ ในส่วนของ plugin เราสามารถข้ามได้นะครับ plugin ตัวนี้เป็นเรื่องของการป้องกันการล็อกอินนะครับ หรือจากผู้ไม่ประสงค์หวังไม่ไม่หวังดีนะครับ มันจะทำการบล็อก ของคนที่ล็อกอินผิดพลาดนะครับสำหรับผู้ใช้ใหม่สามารถข้ามไปได้นะครับ ตรงส่วนที่น่าสนใจอีกส่วนหนึ่งคือ Advanced Option ครับ ในบาง Hosting เนี่ยเขาจะไม่ให้เราแก้ไข Database Name เลยนะครับ เราจะต้องไปสร้าง Database Name ก่อนแล้วค่อยมาติดตั้งเนี่ยค่อนข้างยุ่งยากมากเลย Host Atom นะครับสามารถให้เราตั้งชื่อ Database Name ได้นะครับ Database Name เนี่ยมันจะเป็นชื่อในการเก็บฐานข้อมูลว่างั้นเถอะนะครับ เก็บ เราจะตั้งชื่อได้ไม่เกิน เจ็ด ตัวอักษรนะครับ อย่างนี้ผมจะตั้งประมาณนี้ นะครับ ในอีกส่วนหนึ่งนะครับ เราก็จะสามารถที่จะนะครับจะตั้งเป็น demo demo สองละกันนะครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับก็คือส่วนของการอัปเดตแล้วก็ auto upgrade เนี่ยค่า default ของมันเนี่ยมันจะมีการปิดเอาไว้นะครับ เพื่อป้องกันปัญหา error จากที่เราแบบไม่สามารถคาดคิดนะครับ วิธีการอัปเดตเนี่ยเราควรจะอัปเดตด้วยตัวเอง แล้วก็ทำการเช็คหรือ backup ข้อมูลในเว็บไซต์ก่อนทำการอัปเดตนะครับผมเพื่อป้องกันความผิดพลาด เพื่อผิดพลาดขึ้นมาเราจะได้ restore กลับไปได้นะครับผมอีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของธีมนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ธีมมาตรฐานก่อนละกันนะครับ หลังจากที่เราเช็คความถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ทำการกด install ครับ มันก็จะทำการติดตั้งตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม พอกดติดตั้งแล้วนะครับ มันก็จะ run number ตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ พอครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เสร็จเรียบร้อยครับผม ถ้ามี error เกิดขึ้นนะครับ อาจจะเรื่องของการ ไม่ extract ไฟล์นะครับ เราสามารถที่จะเช็คความถูกต้องนะครับ ครั้งหนึ่งแล้วก็ทำการกด install อีกครั้งหนึ่งครับ รอสักครู่นะครับ มันก็จะทำงานจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นงานเสร็จสิ้นในการติดตั้งนะครับ ก็จะขึ้นคำนะครับ Congratulations the software was installed successfully เรียบร้อยแล้วนะครับ และเราสามารถเข้าเว็บไซต์ของเราผ่านโดเมนตัวนี้ได้นะครับ คลิกไปหนึ่งครั้งนะครับ เห็นไหมครับว่าเราจะได้เว็บไซต์ของเราเรียบร้อยแล้ว และพร้อมใช้งานนะครับ ในการสร้างเพจสร้างบล็อกของท่านนะครับ แล้วก็ไปใช้ต่อในการทำการตลาดออนไลน์ได้อย่าง โอ้โห ดูดีเลยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาใครด้วยนะครับ สามารถจัดการได้ด้วยตัวเองนะครับสำหรับการล็อกอินนะครับ เข้าไปที่โดเมนด้านล่างนี้นะครับ administrative นะครับ ยู อาร์ แอล คลิกหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ใส่ user password ของท่านเมื่อกี้นะครับ ที่ท่านตั้งไว้นะครับ เมื่อล็อกอินเสร็จแล้วก็เข้าสู่หน้าต่างควบคุมนะครับของแอดมินก็คือแบบนี้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับกระบวนการติดตั้งเว็บไซต์ WordPress นะครับ แล้วก็ใช้ธีมมาตรฐานในการเริ่มต้นนะครับ จาก warrior dot in dot th ครับผม สวัสดีครับ